ศพในรถกู้ภัย กลางดึกคืนหนึ่ง รถกู้ภัยกำลังขนศพชายประสบอุบัติเหตุไปส่งที่โรงพยาบาล เมื่อถึงทางเปลี่ยว คนขับรู้สึกเหมือนมีใครนั่งอยู่เบาะหลัง ทั้งที่ควรมีแค่ศพที่ถูกห่อผ้าขาว เสียงเคาะเบาๆ ดังขึ้นจากด้านหลังรถ ก๊อก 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 เจ้าหน้าที่กู้ภัยหันไปมองทางกระจกหลัง เห็นผ้าขาวค่อยๆ ขยับ ราวกับคนในนั้นกำลังพยายามลุกขึ้นมา ทันใดนั้น ศพที่อยู่ด้านหลังกลับนั่งพรวดขึ้น ตาเบิกกว้าง น้ำเลือดไหลนอง ปากแสยะยิ้มพร้อมเสียงกระซิบเย็นเยยว่า “อย่าทิ้งข้าไว้กลางทาง” เจ้าหน้าที่ทั้งสองแทบช็อก รถเกือบเสียหลักชนข้างทาง พอถึงโรงพยาบาล พวกเขารีบเปิดประตูหลัง แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นศพที่นอนนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทว่ามือของมันกลับกำแน่น จับเสื้อกู้ภัยจนเป็นรอยข่วนเลือดซิบ ถ้าชอบเรื่องเล่าผี ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ